มีคนมา ดาวดาวดาวอยู่
ทุบหน่อยทุบหน่อยครับ
โอ้
แม่งรู้ไปว่าเปิดแค่ไฟ
สองเฉย เฮ้ยหลังเข้าหลังเข้า
ล็อกแล้วเดี๋ยวโซน
ต้องขึ้นไอ้นี่ไปต้องขึ้นไอ้นี่ไป
ตายดีไหมเนี่ย ตายดีไหมเนี่ย ถ้าคนเยอะอยู่
แล้วเราแวะยิงเขาด้วยไง
ไอ้แวนเฮลซิงยังตามผมมาอยู่เลย
กำลังจะโดนคล้องขาเลย
ใช่โหมดที่ชอบครับผม
กล้องตัด
มาแล้ว
ภาพตัด กำลังจะโดนคล้องขาเลยภาพตัดซะงั้น
เอาเรื่อง จีนะไปจีอะไรเอา
ดีเหรอ
จี
จีไว้ จีเกมเมอร์จีเกมเมอร์
ดีเหรอ โคตรแย่เลย
ไปลงมาเนี่ย
เฮ้ย
ใช่ดาว
อ้าวน้องพันเหรอ ชื่อไงช้า
ที่เรา
กูเห็นใครกูยิงไว้ก่อนเลย
ที่เรา
ผมไม่เห็นเลยพี่ไอตัวตรงไอตัวต้นไม้อะ
น็อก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 
ใครเก็บกล่องเกาะกลางนะครับ
เราเอง
ไม่มีกล่องเกาะครับ
มีอยู่ ซ้ายมานะ
Better be some treats in there. I'm starving.
มีคนมา ดาวดาวดาวอยู่
ทุบหน่อยทุบหน่อยครับ
โอ้
Playing with your food.
เฮ้ย ดักหน้าต่างอย่างเดียวเลยมึง
Only place I care about has food on 'em.
อ่า นี่อะไรลูกซองเหรอ
ตรงไหนอะ
My cat-tuition says we're being targeted.
เพิ่มจุดไหนอะ
มีลงบนมีลงบน
We secured the lead. Enemies have your location now.
คุณถูกมาร์ก แล้วว่ะ
Dropped one.
เพื่อเราอยู่จุดไหนเพื่อเราคุมจุดหรือวิ่งเล่น
เพื่อนเราอยู่
เพื่อนเราวิ่งเล่น
Enemy dropping into the
เพราะ
วิ่ง
AO.
ว่าเรายึดแล้วเพื่อนก็เลยวิ่งเล่นเลย
เล่นเนี่ย
กี่วิเนี่ย30 วิ
Cracked 'em! Perfectly executed.
ดูมันเพื่อนให้อยู่
Spectacular!
พี่เครียด เพื่อเขาเหลี่ยมไหนเนี่ย ติดล้อ
The
ไม่ใช่นี่เพื่อน
15 seconds left.
ยิงเบาจัดเลยอะ
เล่นจีเบา
Shoot me again. I'll
เอาคนมีธงว่ะ แม่งไปแม่ไทย
ลูกสองเฉย เฮ้ยหลังเข้าหลังเข้า
ล็อกแล้วเดี๋ยวโซน
ล่วงไปแล้วล่วงไปแล้ว
ย้าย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 ไป
ไม่ทัน
อยู่ตรงนี้นะระวังด้วยอ้าวพี่จริงเลย
เพื่อนโดน
โอ้มอง
อุ้ยเมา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 
ข้างนอกโอ้ ดีดี
อุ้ย
โอ้มองหลัง
I see.
โดนเลยว่ะมันวิ่งมาปาดผม
อ้าว ไม่ใช่เพื่อนเหรอโอ้นึกว่าเพื่อนนี่
ผมกำลังวางกล่องกระสุนเลย
อ้าวพี่ก็นึกว่าเพื่อน
ไม่ใช่
ลงจุดไหนเลย
ใส่โฮมแลนเดอร์แล้วแบบน้องทันช่วงก่อนไม่ชอบใส่โฮมแลนเดอร์ไง
ลงเลย เออ หรือว่าโฮมแลนเดอร์วิ่งใส่โฮมแลนเดอร์ไม่ได้ยิงโฮมแลนเดอร์เหมือนกันอยู่
<laughs>
I help you win, and you give me
ห้องน้ำอ่ะ
G ไหม G ไหมก็
tummy rubs
E
for an hour.
จะไปลงไหนกันเนี่ย
E E E
จีบ้านเล็กอะลง E ดีกว่า
Enemy soldier incoming. We have the zone.
จีมันบ้านเล็กอะ
Defend it.
มันไม่เท่
Lead lost. You're no longer being tracked.
จริงเลย
Armor's up.
พี่ไปเก็บกล่องกระสุนข้างนอกมาหน่อย
เก็บ
น่าจะ
กล่องมาเก็บกล่องมาเอ้า
โอเคโอเคโอเค
ของกล่อง
นี่ไงกล่องกระสุน
เอาก่อน
โยนแล้ว
Better be some
มาแล้ว
I starve.
ความวัน
Your location's offline. Enough playing with your food.
ตรงนั้นคือเก้า
อยู่ข้างบนตัวนึงนะ
โอเคโอเค
เนี่ย
กระโดดลงมาวะ
Or I'll rain.
มาแล้ว
เอาไปลูก
Shoot me again.
ถือหัวไปทีนึงฟาดครับผม
Enjoy hell.
วิ่งเข้ามาวิ่งเข้ามาวิ่งเข้ามา วิ่งเข้ามาวิ่งเข้ามา
ใครเป็นใครวะเต็มไปหมด
ไม่รู้ว่า
วิ่งเข้ามาวิ่งเข้ามา
ปลาสโมกกันที่ทีมเรา
กระสุนหมดว่ะ
เออว่าจะไม่เอาสโมกมาแล้วนะลืมตลอดเลย
กระสุนหมดว่ะ
โยนแล้วโยนแล้วโยนแล้ว
ไหนเยอะ อ่ะแล้วก็หาไม่เจออยู่นี่
เอาเรื่องอยู่
นี่ขนาด AR เนี่ยปืน AR เนี่ย ใช้ซาโว
Grenade out.
อุ้ย <laughs> โยนกลับ เก้าใส่กอด้วย
ลืม
Grenade out.
9ต่อ
Enemy dropping into the AO.
ต่อให้ แต่ว่าคะแนนตามยาวเลยเว้ย
นั่นน่ะสิ
มันไปยึดโซนนั้นหรือเปล่า
ไม่เฮดว่างนะย้ายจุด
ไปยึด
Armor box is down.
นี่ไงไปละ
ไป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  C ใกล้สุดอะ
เออใครมองใครมอง
ไปก่อนแล้วเด้อ
My cat tuition says we're being targeted.
จุดเลยจุดเลย เออใครมองหลัง
ไม่ C ก็ A อะ
โอ้โห C มันไอ้นั่นว่ะ C มันคือที่โล่ง
That hit was
ไม่ E นะ
terrific.
Silence them.
เข้า A เข้า A เข้า A
E E มันเป็นไอ้ชั้นบนอะที่เราชอบอยู่
ผม
โอ้โหมีคนมา
เข้า A มาแล้ว
โอ้โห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  ยืนคาเต็มเลย
มีแล้วจะมีแล้วจะเฮ้ยโอ้โหมีคนมา หายแล้ว ก็ทีมเราถึงแล้วไม่ถึงสักคน
จะลงไปไหน ลงไปไหนจะลงไปไหน
My
ไป A
tuition says we're being targeted.
เอาแล้วไปกล้าไปอี
ถึงดิ
ตะโกน A ตั้งนานแล้ว
เดี๋ยวว่าไปอีบ้านเราไง
ไป E ก็ได้ไป E ไป
All right, boss.
เมื่อ กี้ผมวิ่งมาไงก็เอาใกล้ สุดบอก C บอก
Best not to turn your laser sight on.
E น่ะ
อ้าวก็บอกเออ
Might not
E ไง
อี
เฮ้ยมี
เพราะว่า
ที่โลก
คนข้างนอก
E อยู่ E ตลอด
ได้ยินเออได้ยินว่าอีเหมือนกัน
Says we're being targeted.
หืม
ทุบได้ปะ
ได้ได้มีวิ่งมาตัวหนึ่ง แต่ยังได้
Better be some treats in there.
เกาะ
ก่อหมดก่อหมด
I'm starving.
เกาะอยู่ข้างล่าง
That armor looks radical on you.
นี่ห่างมาเยอะห่าง
โอ้โหหมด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 มาดูที่มาดูที่
God,
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ก่อหมดก่อหมด
โอ้ยหลังอ่ะ
บนมาดิ
ทุบไปทีนึงทุบไปทีนึงครับ
I've come to take you down.
มีแผ่นเกาะอีกสักหน่อยไหม
หมดแล้วอะ
อืมเฮ้ยขวามาขวามาขวาซ้ายเลย
I always lag.
ปิงแล้วเป็นตัวนะ
จะมากันเยอะจังวะ
ให้เราที่หนึ่งแล้วเนี่ยเรากลับมาที่หนึ่งแล้ว ไปโซนต่อไป
เมื่อกี้เสียงตกทางขวา
โอ้เต็มเลยเต็มเลย
โอ้โห หัวแทบแตก
Gotta take a pause.
Relax. My help only hurts I believe.
โอ้ยเหี้ยแม่งยังเข้ามาอยู่
อือหือ
นึกว่าไป
ไปจุดไหนเลือกเลย
ตามจองล้างจองผลาญนะ
แล้ว
ไปดูแบบนี้เลย
ไหนอะ F นะ F หรือ E ที่เราชอบเล่น F หรือ E
F F F E มันข้างหน้า F ก็ได้ปะ
F ใช่ไหมโอเค F มันใกล้ๆนี่เองอะเมื่อกี้แม่งโดดไปไม่พ้น
ใช่ใช่ใช่
โอ้โหไปก็จวบซ้ายขวาแล้วเมื่อกี้
<laughs> โอ้แล้วเรารันตายหมดเลยดิพวกเราอะ
ตายหมดนานเลยเอ้ยแต่ว่าฝั่งเขาที่สองก็มีคะแนนไม่ขึ้นเหมือนกัน
Let's clean the field of these a-holes.
ขึ้นแล้วล่ะ
After I clean myself.
F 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 F
อยู่ไหนวะเอฟเอาอยู่ตรงนี้โอเค
ด้านล่าง
Moving here.
เอา
เอ้ยโดนยิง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 
Hostile mortar strike incoming.
โอ้โหหลังแตกโอ้โห
Watch the sky.
ตายแก ลากมาให้แล้ว
คานเข้ามาคานเข้ามาคาน
มีตีหนึ่งลากให้ตีหนึ่ง
Grenade out.
Throw it farther next time.
เนี่ย
แล้วเหรอ
เข้ามาละเข้ามาละ
ไอ้นี่อีกเหรอ
ไอ้นี่อีกแล้ว
ไอ้แวนเฮลซิงเหรอ
ว้าวุ่นว้าวุ่นไอ้นี่ว้าวุ่น
Ammo here. Marked on a field upgrade.
แล้วบาสทีเอามีดมาเลยเหรอ แล้วว่า มีดมาฟาดให้เลยเหรอ ของกระสุนดิ
ไอ้แวนเฮลซิงมันที่สองปะ
หรอ
มั้งไม่รู้
เห็นมันวิ่งใส่เราอย่างเดียวเลยอะ
ว้าวุ่นว่ะ
เพื่อนสีชมพูอุ้ยใครสไน
กันเอง
ไหนวะ
เฮ้ยมาแล้วมา
มีรอบต่อไป
เอาละโอ้โหโอ้โหโอ้โห
Taking fire.
ระบบป้องกันตัวอัตโนมัติ
Get them secure.
ไปต่อ ย้ายแล้วย้าย
ไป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 
โอ้โหอย่างไกลเลย
ต้องขึ้นไอ้นี่ไปต้องขึ้นไอ้นี่ไป
ตายดีไหมเนี่ย ตายดีไหมเนี่ย
My
ถ้าคนเยอะอยู่
แล้วเราแวะยิงเขาด้วยไง
ไอ้แวนเฮลซิงยังตามผมมาอยู่เลย
ไปดีกว่า ลั่นไปดีกว่า
This now?
ไหนดีอะ
ดีนะบ้านเรา
ดีดีก็ได้ดีก็ได้
ดีดีกับซีอ่ะเลือกเอา
ดีก็ได้ดี
ดีไปถึงแล้ว
ดีดีกว่าบ้านเรา
เพื่อนทำคะแนนบ้างไหมโอ้โห42นะฮะ
ถึงแล้ว
Let's clean the field of these a-holes.
สองต่อนะ
ดีใช่ไหม
กลางละ
After I clean myself.
ดีดี
อี มีคนมามีคนมา
แล้วมีคนกำลังจะเข้าไป
โอ้ยคนไอ้พวกคน โอ้
ไอ้ฝั่งตรงข้ามยิงมา
มาแล้ว
Shoot here.
หลังอีก อ้าวซีไม่มีคน
สโมกกันเอง เวลาเราสงบแล้วก็สโมกกันเองนะฮะ
กัน
ตกลงอี มีคนไม่ทำเห็นเลยตรงนี้
Trophy systems up.
เงียบเหงาอ่ะ จีเกิน
Victory is close.
จีไกลโอ้โหไม่ไหวไกลเกิน
เดี๋ยวเสร็จตานี้ก็ต้องขอเปลี่ยนปืนซะหน่อยละน่าจะเต็มแล้วแหละปืนนี้
อะไรวะ
ถ้าเรายึดสองคนหนึ่งจุด แล้วก็อีกคนไป ยึดหนึ่งจุดนี่มันจะขึ้นเยอะไหม
Enemy dropping into the AO.
ไม่รู้อ่ะนั่งรอน่าจะลองอ่ะนะลองไปซีไหมอ่ะเอา
เออทัดคนละจุดไป
เฮ้ยนี่เมื่อกี้บวก400เลยนะ
เดี๋ยวไปซีเดี๋ยวไปซีเดี๋ยวไปซี
ที่ว่าสี่คนอ่ะ
We have the zone.
400เลยนะ
Defend it. Time's almost up.
มันมีอีเดี๋ยวผมไปอีเดี๋ยวไปอี
Zone.
ที่กำลังอันนี้ได้200ถ้าแบ่ง2จุดได้200
พอๆกันไหมอ่ะสามคนอยู่ในโซนมันได้เอามันจะได้คนละ200
อุ๊ยหืม
I'm taking
เงยมันมากันพอดี
มาเข้าจุด ว้าวุ่นยังวะเนี่ย
ว้าวุ่นเลยอยากได้แต้มมาเยอะครับ
ไอ้เนี่ย ไอ้สีชมพูอ่ะวิ่งไปวิ่งมา
สองจุดน่าจะได้เยอะอยู่
เอา overtime แล้วนี่
ใช่ใช่ใช่
Best not to turn your
ว้าวุ่นเลย นี่เดี๋ยวผมไป F
ไอ้ดอกปิ้ง
Might not see me the rest of the match.
วะ
มีคนมา หาพี่เลย
Hostile dropping into the area.
ว้าว
Watch the skies. We hold the zone.
Better be some treats in there. I'm starving.
We control Charlie.
ไอ้เหี้ยเอ้ยโดนเลย
Only place I care about has food on 'em.
เออเรายืนหลาย จุด
Ammo here.
แต่ไม่มีทางสามารถแซงเขา
เรายึดเยอะ
You're pretty athletic.
ได้นะ
โอ้โหดาวดีดาว
กำลังมากันตรงนี้
Over here.
ยัง
ก็ยากหน่อยอะฮะ
ยัง ยังนอนหงายท้องอยู่ในจุด
เรา
ในแผ่นมา
คุมหลายจุดไงมันเลยแบบสบาย
อือหือ
โทษทีครับพอดีผมหลายจุดนะแบ่งกันไป
Enemy soldier incoming.
Dropped an ammo box. Load up.
มาแล้วปะ
คือโอ้โหวัด
Sorry, hairball.
มาแก้แค้นในการเทลซิ่ง
No targets remain. You
ไอ้แวนที่ตามเรารัว
แค้นนะ
ๆแค้นนะ
หาทางแค้นจับ
You're making this all about you.
แหมมาหมดนี่เมื่อ ไหร่
เฮ้ยมันว่าไอ้ปีนต้นไม้นี่หว่ามันบอก
ที่หนึ่งเดือนเลยวะ
ปีนต้นไม้แบบหมานี่หว่า
นำทีมมาด้วยโมนาลิซาครับ ผู้บัญชาการครับ
มันถึงจุดก่อนนะ
บัญชาอะไรก็
<laughs>
ไม่ใช่บัญชาอะไรเนี่ย
คนซื้อของ
ดักเก็บของด้วยว่ะ
ก็มันไม่เข้าไซส์มันเห็นมันโยนกล่องรัวๆเลยเมื่อกี้
ก็มันอยู่จุดวิ่งวิ่งมา วิ่งไปวิ่งมา
โยนกล่องก็ไป
15 คิวไปดิอยู่กับไซส์ เดือดอยู่ครับ